สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแอดมินนะคะมีรถแบรนด์รองท็อปมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ นั่นก็คือรถรุ่นมิตซูไททันนะคะ ปี 2016 ราคารถคันนี้ไม่เกิน 400,000 บาทนะคะ ราคาอยู่ที่ 378,000 บาทนะคะ ลูกค้าผ่อนก็อยู่ประมาณ 6-7 พันนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวแอดมินจะพามาชมในส่วนของ ด้านนอกแล้วก็ภายในตัวรถกันเลยนะคะ เริ่มจากกระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าสีโครเมียมนะคะ เป็นของเขาเลย แล้วก็จะมีสัญลักษณ์มิตซูอยู่ตรงกลางนะคะ ในส่วนของไฟตาคู่หน้าก็จะเป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์บวกกับ daylight ไฟเลี้ยวก็อยู่ในโคมเดียวกัน ในส่วนด้านล่างก็มีไฟตัดหมอกมาให้เลยนะคะ นี่แบบนี้เลย รถคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สวยๆแบบนี้เลย รถ เดิมๆสีเดิมนะคะ ไม่เคยทำสีมาอย่างแน่นอน แอดมินรับประกัน ล้อแม็กก็เป็นแม็กเดิมจากศูนย์เลยนะคะ แม็กมิตซู ในส่วนของยางนะคะ ถ้าสึกหรอนะคะ ทางร้านเราก็จะเปลี่ยนยางเส้นใหม่ให้ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงปลายกระจก นี่แบบนี้เลย ส่วนกันสาดก็มีมาให้ครบทั้ง4ด้านเลยนะคะ ที่จะเปิดปิดประตูก็เป็นสีโครเมียม ไม่มีที่ครอบกันรอยมาให้นะคะ นี่มีปุ่ม smart keyless มาให้ด้วยลูกค้านี่ รถคันนี้จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ ปุ่ม Engine Start แล้วก็จะมีรีโมทแถมไปให้2ตัวนะคะ ส่วนบันไดข้างก็มีความหนาแน่นทนทานรับน้ำหนักได้ดีนะคะ เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันเลย นี่รถคันนี้เป็น รุ่น Triton Plus นะคะ นี่แบบนี้เลย ปี 2016 สวยมาก ในส่วนของด้านหลังนะคะ ไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกก็ออกปกติครบทุกดวงนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงกลาง แล้วก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ รถคันนี้ ส่วนกันชนท้ายนะคะ ก็มีความหนาแน่นทนทานเช่นเดียวกันนะคะ ที่จะเปิดปิดฝาท้ายก็ เปิดปิดสะดวกง่ายนะคะ มีน้ำหนักค่อนข้างเบาเปิดใช้มือเดียวเปิดก็ได้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปชมในส่วนของภายในตัวรถกันเลยนะคะ ว่ารถคันนี้มีสภาพใหม่เหมือนรถมือหนึ่งหรือเปล่า นี่ภายในตัวรถนะคะ ก็จะคุมโทนไปด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหุ้มหนังสีดำนะคะ แต่งด้วยตะเข็บด้ายสีขาวสวยๆแบบนี้เลย ตรงกลางก็จะมีช่องระบายอากาศมาให้นะคะ ทั้งสองด้านเลย ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะ ก็เป็นเครื่องเล่นเสียงแบบหน้าจอทัชสกรีนนะคะ สามารถใช้งานได้ตามปกติ เชื่อมต่อ FM AM Bluetooth USB AUX ได้นะคะ ลูกค้าแอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะคะ รถคันนี้เป็นเกียร์กระปุก 6 สปีดนะคะ เกียร์ถอยจะอยู่ด้านบนซ้ายสุด มีเบรกมือแบบดึงมาให้ ตรงกลางนี้ก็จะเป็นช่องวางแก้วมาให้ทั้งหมด 2 ช่องนะคะ เรามาดูเข็มไมล์รถคันนี้กันเลยว่ารถคันนี้วิ่งไปที่เท่าไหร่ นี่ไมล์น้อยมากเลยลูกค้าวิ่งไปแค่ 88,000 กว่ากิโลเอง ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกอนะคะ อันนี้แอดมินรับประกันได้เลย ส่วนพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้านซ้ายนี้ก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงมาให้ด้วยนะคะ สามารถ เพิ่มได้ตรงนี้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปแตะตรงหน้าจอ นี่ไง พิเศษมากเลยรถคันนี้นะคะ เป็นปุ่ม Engine Start นะคะ เพียงลูกค้ากดปุ่ม Start นะคะ เครื่องยนต์ก็ติด เครื่องเล่นเสียงก็มีความ เสียงดังฟังชัดนะคะ เบสกระหึ่มมากเลย เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันนะคะ ว่ารถคันนี้เคยชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้หรือว่าอะไรมาก่อนไหมเคยเข้าจอดอู่ไหม เดี๋ยวแอดมินจะเปิดให้ดู นี่รถคันนี้นะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้มาก่อนนะคะ หน้าเดิมคานเดิมนะคะน็อตทุกตัวยังอยู่ครบยังไม่เคยขยับนะคะมาร์คทุกจุดก็ยังอยู่ครบเช่นเดียวกันในส่วนของของเหลวนะคะ ทางร้านเราก็จะเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่ทั้งหมดเลย รวมไปถึงแบตเตอรี่นะคะ ถ้าแบตเตอรี่เสื่อมนะคะ ทางร้านเราก็จะเปลี่ยนให้นะคะ ฝาครอบเครื่องก็ยังอยู่ครบนะคะ ลูกค้านี่ใหม่ ๆ เลย แล้วก็ในส่วนของแผ่นกันความร้อนก็มีมาให้นะคะ นี่สำหรับลูกค้าท่านไหนได้รถคันนี้ไปนะคุ้มมากเลย ปี 2016 เป็นปุ่ม Engine Start ราคาอยู่แค่ 378,000 บาทเท่านั้น ตอนนี้ทางร้านเราก็มีส่วนลด สูงสุดถึง 50,000 บาทเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ รีบๆเข้ามาจับจองกันได้เลยนะคะ ฝากรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลสกลนครด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยู่ไกลก็ไม่ต้องเสียเวลามาเซ็นสัญญาที่นี่นะคะ เรามีบริการเซ็นสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ ท่านไหนสนใจอย่าลืมทักแชทเพจกันเข้ามาได้นะคะ มีแอดมิน มีเซลล์คอยตอบลูกค้าทุก 24 ชั่วโมง หรือลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวกเข้ามานะคะ ทางเราก็มีทีมงานนำรถไปให้ลูกค้าชมถึงที่หน้าบ้านได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย